สวัสดีครับพวกเราละเมอครับผมวันนี้มากับรายการใหม่ของพวกเรา
มา นะ
ชื่อว่ารายการละเมอแกะสูตร
แกสูตร
นะเป็นรายการที่แบบว่าเราจะทำเมนูอาหารโดยห้ามใช้อินเทอร์เน็ต
นี่อันนี้สำคัญเลย
สำคัญนะจะเป็นรายการที่แบบว่าเราจะต้องใช้ลิ้นประสาทสัมผัสต่างๆในการที่เรากินอาหารปุ๊บเราก็ไปแกะสูตรเราเอง
เราลองวิเคราะห์ดูว่าเมนูนี้ใส่อะไรบ้างแล้วเราจะลองไปทำตามนะครับ
อย่างเอกนี่เคยกินราเมงไหมเคยกินราเมง
เคยราเมงเคยกินปะ
เคยกินได้อยู่แล้วเคยกิน
แล้วเคยทำไหม
ไม่เคยทำเดี๋ยววันนี้เราอยู่นี่ร้านราเมงแล้ว
ร้านราเมงนะครับ
อยู่แถวย่านนทบุรี
เดี๋ยวเราไปสั่งก่อนดีกว่า
เอาไปสั่งกันดีกว่าปะ
มา
มาไปเลย พี่ครับ
เฮ้ยมี
ครับสวัสดีครับขอดูราเมง
เฮ้ยกล้องลองดูราเมงวันนี้เรามาเลยเอา feel ราเมงใช่ไหม
แกะเมนูไหนที่มันดูง่ายสุด
มึงว่าไหนดีวะ
แต่รายการนี้มันดูยากยิ่งหายเลยแต่ทำได้เนี่ยมันไม่ลองไม่รู้อ่ะ
มีมิโซะราเมนโชยุเอานี้เพื่อนอยากกินเลยดีกว่า
ถ้ากูชอบกินนะกูชอบกินแบบว่าน้ำข้นๆมีน้ำข้นมีความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรว่าหมูชิ้นๆอ่ะ
มีความน้ำข้น อ๋อหมู
ชาชูหมูชาชู
โอ้มึงเล่นชาชูเลยเหรอ
หมูชาชู
เนี่ยทงคัตสึราเมนเนี่ย3 ดาวเลยเพื่อน
เอานี้แม่เอานี้
อันนี้นะมันจะมีไข่รู้จัก texture ก่อนมีไข่ต้นหอม หมูชาชูป่ะ
โอเค ใช่
แล้วก็เส้นราเมงเอานี่มา
พี่ครับเอา
ทงคัตสึราเมงชามครับกินชามเดียวไงมากัน3คนกินชามเดียว
เดี๋ยวจะลองดู
นะ
เอาเครื่องดื่มไหม
เดี๋ยวลิ้นเพี้ยนการกินน้ำดื่มอาจจะทำให้ลิ้นเพี้ยนไงเราต้องทำการเคลียร์ลิ้นก่อนนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนแลบลิ้น เคลียร์ลิ้น
เคลียร์ลิ้นให้ซูซ่าเถอะ
อะไร
นี่
ใช่เหรอ นี่น้ำซุปว่าน้ำซุปกระดูกหมูอ๋อ
กระดูกหมู เขาน่าจะเอากระดูกหมูมาต้มเว้ย
เคยต้มกระดูกหมูมาก่อนปะ
เคยผมชอบ
ยีวีดีให้กล้องแบก
พี่ครับมีปากกากับ กระดาษ
โอ้ย
รายการแรกมึงวะ
คือมึงมาเอาสูตรเขามึงยังเสือกขอเขาจดอีกเหรอไม่เกรงกลัวเหี้ยอะไรเลยเหรอ
เฮ้ยนี่ไง
จดสูตร แต่แล้ว
โชยุ
โชยุใช่
กูว่าต้องมีโชยุอ่ะ นี่ไง
เหรอ
เขาเขียนว่าโชยุ
อ๋อเหรอเนี่ยนะไม่มันเป็นไอ้นี่
มันเป็นน้ำ
มันเป็นน้ำซุป
อะไร
มึงจะใส่โชยุมึงก็รวม mix กันมั่วเลยดิ
อะไรไอรายการนี้เราสามารถทำสูตร
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้แกะเองคิดเอง
ได้ แต่ถามร้านอื่นได้
ถามร้านที่ไม่ใช่ร้านราเมงอะร้านกะเพราร้านอะไรพี่ไปถามว่าราเมงทำไงแต่ว่าห้ามถามร้านเจ้าของร้านราเมง
มึงไปถามมึงบ้าไม่ได้ไปถามร้านกะเพราเนี่ย
อ้าวไม่แน่เขาอาจจะรู้ว่าเขาอาจจะทำกินที่บ้านเองก็ได้
เนะ
มันก็มีเหตุผล
งั้นข้อห้ามของรายการนี้นะครับคือห้ามถามร้านที่เราสั่ง
พี่ครับมีปากกากับ
โอ
เตมอส้โอ้ กลิ่นหอมเหมือนน้ำซุปกระดูกหมู
เอาเฮียมันก็น้ำซุปกระดูกหมูดูดิ
นี่เขามีเห็ดด้วย
อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรดีวะ
เห็ดหูหนูนี่ไง
อ๋อเห็ดหูหนูจด
คุณจด กูบอกยี่เรื่องของรัก
เดี๋ยวโดนไล่เดี๋ยวโดนไล่อันนี้ไข่
อันนี้ไข่อะไรวะไข่พะโล้เหรอ
มัน
ราเมงไข่พะโล้
ไข่ไก่ปะไข่
ที่เป็นไข่ไก่แบบไม่สุกไข่ไก่ที่ต้มประมาณ
เขาเรียกว่าไข่ยางมะตูมปะ
คล้ายๆไก่นะ
ไข่ยางมะตูม
แต่ว่ามาตูมมันจะดูเละไปเลยอ่ะไข่ไก่ครึ่งลูก
ไข่ไก่ครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
อันเนี้ยหมู
แต่หมูนี่มันทำยังไงวะกินหมูก็แล้วกัน
ลองชิมลองชิมลองชิม ดูดิ โอ้ยคำบักใหญ่เด้อ texture เป็นไง ลองอธิบายออกมาลองอธิบายออกมาอร่อยอย่างเดียวไม่ได้
อร่อย อร่อย
มึงต้องอธิบายมันมีรสชาติไหมหมูอ่ะเค็มไหม
มีออกคล้ายๆเหมือนแบบสามชั้นหรือเปล่าแนวสามชั้นหน่อย
เดี๋ยวนะ
สามชั้นแล้วก็แบบ ม้วน
สามชั้นเหรอ
เนี่ย
ไอ้สามชั้นที่เรากินหมูกระทะนะเอาขอลองชิมหน่อย
อ่ะเราลองดู
ลองกิน มันหมูไหม
แค่หมูอะ
หมู
ไอ้เหี้ยมึง <laughs> กินหมูต้องเป็นหมูดิวะ
ไอ้กล้องแต่มันเค็มซีอิ๊ว
โอเคงั้น
จดไปหมูหมักซีอิ๊วไอ้กล้อง
เฮ้ยมึงเชื่อไว้ไหนเนี่ย
มึงใส่ไปก่อนหมูหมักซีอิ๊ว
ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว จริง
ผัดกะเพราเนี่ยมันต้องเป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นดิมันเป็นอาหารญี่ปุ่นนะ
มัน
โชว์อยู่เปล่า
เออ
มึงเปลี่ยนเป็นโชยุก็ได้แต่มันคล้ายๆหมูกระทะหมักซีอิ๊วอ่ะ <laughs> แต่มึงใส่ไปก่อนซุปนะ
มันมีความกลมกล่อม
มันไม่มัน มันกลมกล่อม กูไอ้รสดี
ฮะ
กระดูกหมูผสมรสดี
รสดีมึงชัวร์ไหมนะ
ใส่ไปก่อน
รสดี
มันพอดีอ่ะมันกลมกล่อมอ่ะ มันกลมกล่อมอ่ะ
อ่ะรสดีมีอ่ะรสดีมีอ่ะ
แต่เคยต้มปลากระดูกหมู
เคยแต่ว่าไอ้คนๆเนี้ยไม่เคยทำ
มันทำยังไงวะ ทำไงให้มันข้นวะ
ใส่นมข้นเปล่า
นมสดอะนะไอ้คาร์เนชั่นอะนะ
นมสด นมสดคาร์เนชั่นให้มันดูข้น
มันไม่ออกต้มยำกุ้งเหรอวะ
เดี๋ยวเรามานั่งวิเคราะห์กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปให้คนดูดูว่า
เป็นในเบไหนได้
ไปเวไหนบ้างแต่ว่าเราก็จดแบบหลักๆไปแล้ว
คิดว่าน่าจะพอได้แล้วเก็บไปแล้วใช่ปะอุ้ยเฮียโพยลับเก็บไว้
ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลย เก็บไว้เก็บไว้
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกัน
ที่แมคโครเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าไปตลาดสดดูตั้งฟ้าเลย
โคตรคึมเลย
นั่นจะตกอยู่อะ
ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันแล้วเนาะ
ไปได้เลย
ไปซื้อของกัน
ลุย แกะสูตร
ถึงแมคโครแล้ว
มาเดี๋ยวไป
ไปดูของ
หาสูตรกัน
เอางี้ลองถามพี่เขาไหมว่าแบบเคยทำราเมงปะพี่ครับสวัสดีครับ
พี่ ที่นี่มีราเมงไหมครับ
มันคืออะไร
ไอ้ที่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นอ่ะ
อาหารญี่ปุ่น
ต้องไปสอบถามประชาสัมพันธ์ดีกว่า
อ๋อเหรอ
ประชาสัมพันธ์ถามได้เหรอฮะ
อ๋อ เขาว่าใส่เมนูอะไรบ้างอะไรเงี้ย
จริงเหรอ ถามประชาสัมพันธ์ว่าราเมงทำยังไงเงี้ย
เออ
ได้เหรอครับ
พี่ไม่รู้พี่เป็นรปภพี่ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเหรอ
หรอแต่ถ้าถามประชาสัมพันธ์ถามได้
เขาน่าจะรู้
ว่า ราเมงทำยังไงใส่อะไรบ้าง
อ๋อจะทำกินเองอะนะ
ใช่
ทำกินเอง
ใช่ผมจะทำกินเอง
นึกว่าจะมาซื้อ
ซื้อเนี่ยแหละพี่
คือจะมาซื้อวัตถุดิบไง
วัตถุดิบมีขายไงแต่เราจะ
แต่ผมไม่รู้ว่า
แล้วจะใส่อะไรบ้าง
จะใส่อะไรบ้างไง
ก็พี่ก็ไม่รู้ไงต้องสอบถามเดี๋ยวถามเอ็มดีกว่า
โอเค
อ๋ออาจจะเจอผู้เชี่ยวชาญก็
พี่เขาอาจจะรู้
ถามก่อนที่จะซื้อของจะได้ไม่ซื้อผิดดีครับพี่
ใช่มันต้องแบบว่าหา จะไปซื้อ
จะทำราเมง
ราเมงแต่ว่า
พี่เคยทำละเคยแบบ
จะซื้อวัตถุดิบอะไปทำราเมง
จะซื้อยังไงบ้าง
เขามาเขาประชุมกันเต็มเลยวะ
โอเคโอเค อันนี้ครับเฮ้ยพี่เขา
นี่ที่เขาประชุมว่าเอ้ยมีคนขอความช่วยเหลือจะทำราเมงอะไร
ใช่ไม่มี
เดี๋ยววันเราจะให้
หัวหน้ามาเลยครับ
หัวหน้ารปภ
หัวหน้ามาเลยเหรอฮะ
อ๋อเขาเคยทำอาหาร
เขาไม่ได้เคยทำอาหารพี่ต้องติดต่อหัวหน้ารปภ
โอ้เชื่อมไปอีก
เพราะหัวหน้ารปภต้องเข้าไปในพื้นที่ติดต่อในนี้
ครับ โอ้โ
อ๋
มันต้องเป็น
หเป็น
อ
อย่างนี้เพราะพี่
ระบบ
อีกทีหนึ่ง
จะข้ามขั้นไม่ได้
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับโอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพอดีว่าผมอยากมาทำราเมงแต่ว่าผมซื้อวัตถุดิบไม่เป็นนะฮะพอมีคนรู้ไหม
นะครับ สวัสดีครับ
ต้องเนี่ยพี่ที่เฟซนะครับ
อ๋อเดี๋ยวถามข้างในก็ได้เนาะ
เขาที่เคาน์เตอร์เลยใช่ไหมฮะ
ถามที่ประชาสัมพันธ์เดี๋ยวเขาจะวอหาตามแผนกหาของให้ว่าต้องการอะไร
ได้ครับพี่ ครับผม พอดีผมจะทำราเมงไงกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สูตรระดับหนึ่งแต่อยากชัวร์ไง
อืมใช่
อ่าได้ได้
มาแต่มันจะ
ก็คือถามข้างในได้
ใช่แต่ถ้าแบบมีคนรู้เนี่ยเราจะทำได้ครบถ้วนเลย
เราจะ มันจะได้ถูกต้องขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือครับ
เออครับผม
ครับเดี๋ยวผมไปดูข้างในก่อนนะฮะ เนี่ยเหรอ
อันนี้ต้นหอมญี่ปุ่น
รอ
เนี่ยใช่แต่เขาใช้อันนี้แหละ
แต่ว่าเขาใช้แค่นิดเดียวไงเพราะเขาใช้แค่แบบท็อปปิ้งเฉยๆแต่ว่าที่เหลือ
รอ เราที่เหลือ เอาไปให้กระต่ายกินเหรอ
เออ เอานี้อันนี้เอออันนี้
อ๋อนี่อันนี้ใช่ไหม อันนี้เนาะ
โอเค
อ๋อได้แล้วได้ อันนี้เห็ดหูหนูปะ อันนี้ใช่ปะได้เอาปะ นี่ได้นะเห็ดหูหนู
เออถุงเล็กพอเออ
ไป กระดูกหมูใช้ส่วน
ใช้ซี่โครง
ซี่โครงนะ
ซี่โครงข้างในอ่ะมันมีมันอยู่
ให้เป็นมันใช่ปะ
เออใช่ คนนะตอนนี้เราได้กระดูกหมูละ
ส่วนกระดูกครับ
ส่วนกระดูกเฮ้ยแต่ว่ามันต้องเลือกยังไงวะ
ส่วนไหนหวาน
เอาเซนเลย
เซนเลยเนาะเซนอร่อยน่าจะ
ให้มันมีแบบติดเนื้อหน่อยไหมติดเนื้อติดกระดูก
เนี่ยดูมันมีมันๆนะ
เออ
ชิ้นนี้คนละชิ้นดีกว่า
คอลลาเจนคอลลาเจน
คนละชิ้น
นี่เอาเนี้ย
ไหนชิ้นไหน
อันเล็กๆพอไม่ต้องใหญ่มาก
อันนี้คือแค่ต้มกับน้ำเปล่าได้เลยใช่ป่ะ
ใช่อีกอันนึงเอกเอาข้อด้วยครับเขาบอกมาว่าไอ้ข้อเนี่ยส่วนข้อตรงเนี้ยมันจะมีไขมันตรงข้อเห็นนะ
รอ เขาด้วยเหรอ เออ
เออมันเวลามาต้มน้ำซุปเนี่ยมันจะทำให้น้ำซุปอะเอาเข้มข้นขึ้น
อ๋อ
เอ้ย
เอ้ยคุณเป็นเนี่ยแน่เป็นงานนะเนี่ย
เป็นงาน
เอาเรื่องนะเนี่ย
เฮ้ย
ตอนนี้ปัญหาคือหมูชาชูทำยังไง
ทำแบบนี้หรือเปล่าวะมันมัดกันอะ
เนี่ยเหรอ
ส่วนนี้หรือเปล่าเป็นอย่างนี้ป่ะที่เรากิน
คล้ายๆนะมันหั่นบางมากเลยเบคอนเหรอ
แค่เหมือนเบค
ต้องถามเขาไหมว่ามีแบบมีเนื้อชาชูไหม
หมูชาชูใช้ส่วนไหนทำ
ปกติใช้เป็นสามชั้นม้วนนะครับ
อ๋อก็คืออย่างนี้
สามชั้นม้วนเป็นอันไหนอะครับพี่
มันไม่มีอะครับมันมีแต่เป็นตัวแช่แข็งที่เป็นม้วนอยู่ตรงนู้นอะครับที่เขาจะเอาไปทอดแต่ว่าตอนนี้สามชั้นม้วนผมอะมันไม่มีหนังถ้า
สมมติถ้าผมทำ
ก็ได้อยู่ครับพอได้
ได้อยู่
ใกล้เคียง
ใช่เพราะว่ามันต้องปกติชาชูเขาจะเอาไปม้วนไปกลมๆใช่แล้วก็ครับแล้วก็ค่อยเอาไปทอด
เอาไปม้วนกัน เอาไปต้ม อ๋อโอเคครับข้อมูลดีขอบคุณมากครับอย่างนี้ก็ได้เนี่ยนี่
เอาหั่นใน อันนี้ได้ปะ
มันจะม้วนอย่างเงี้ย
พอนึกออกม้วนอ๋อม้วนอย่างงี้ม้วนเหมือนโล
เห็น เห็น เออ
แล้วก็หั่น
แล้วหั่น
เฮ้ยได้
จะไปทำอะไรจ๊ะ
ทำเนื้อชาชูอะครับ
ชาชูใช้ไม่ได้นะ
จริงเหรอว่า
มันจะมีน้ำมีมันหนา
หรอมีแนะนำไหมชิ้นแบบเนี้ย
ไอ้มันไม่มีไงแต่ถ้าทำเล่นๆนะได้
ทำเล่นๆได้เนาะแต่ปกติมัน ต้องหนากว่านี้อ๋อโอเคครับป้าขอบคุณนะครับ
คือป้าเขาบอกมีเหตุผลแหละแต่ว่าไม่เชื่อหรอกจานชิ้นเนี้ยแต่ถ้ากูวางชิ้นนี้ไปป้าอาจจะเอาชิ้นของกูไป
เออ ใช่ ทำไม ใช่เหรอกลยุทธ์เหรอ
เขาเล็งอยู่ชิ้นนี้มันมีเนื้อเยอะ
ไอ้เหี้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นราเมงเอง
ไหน
นี่ซองแดงซองแดงซองแดงนี่
เฮ้ยราเมง
โอ้ราเมง
เอาเส้นนี้ก็ได้
เส้นราเมง
ไปครับหนึ่ง
จัดไปราเมงจ้า ซุปชาบูทงคัตสึอ๋อนี่ที่มันสีอย่างเงี้ยนะ
ซุปชาบูทงคัตสึไอ้ที่เรานี่ ที่จะคนไง
อ๋อ นี่แหละ key item สำคัญ ตอนนี้เราได้ของครบแล้ว
ของครบแล้วเดี๋ยวไปทำ
นะฮะ
ราเมงกัน
ไปทำราเมงกัน let's go
มาครับทุกคนครับตอนนี้วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวจะทำราเมงที่เราไปศึกษามาด้วยลิ้นของเราประสาทสัมผัสของเรา
แน่นแล้ว ไปลอกสูตรเข้ามา เขาเรียกว่าแกะสูตรมา
แกะสูตรมาแล้วมันจะเหมือนแบบว่าต้นฉบับที่เราไปกินมาหรือเปล่าอะ
อันเนี้ยขอภาพเหมือนก่อนดีกว่า
มาโอเคเดี๋ยวเราจะล้างหมูก่อนอันนี้เอาหมู
เดี๋ยวกล้อง
เดี๋ยวแบ่งหน้าที่ดีกว่าเดี๋ยวเอกหั่นผักกล้องทำหมูทำน้ำซุป
ได้เลย
เอกก็หั่นแบบซอยไอ้ซอยเนื้อซอยอะไร
ซอยเหมือนที่เราชอบซอยบ่อยๆนะไอที่อยู่ตามข้างหลัง
ซอยแล้วก็ดูด ไอ้ไม่ใช่กัญชาป่ะ
อ๋อโอเค
แบ่งหน้าที่กันมาเดี๋ยวทำน้ำซุปให้
แล้วนี่คือซื้อหมูมาอันนี้หมูเลยนะ
ซี่โครงหมู
เคยทำจริงใช่ไหม
ไม่เคย
เคยต้มกระดูกหมูมาก่อนปะ
เคย
แต่ว่ามันต้องใส่อันนี้
คือบอก ไม่แต่ว่าเขาบอกว่าน้ำซุปจากซี่โครงหมูอ่ะคือมัน
มันจะหวานเหรอ
สุดใช่มันจะหวาน
สุดเลยไหม
สุดเลย
มีซี่โครงหมูแล้วก็มีข้อหมู
มีข้าวหมูด้วย
แล้วก็มี กระดูกเล้งแน่เลยวะออกมาเป็นเล้งแน่เลยวะผักมันใหญ่นะไม่เคยหั่นผักต้นหอมญี่ปุ่นเลยวะคิดว่าจะออกมาเป็นยังไงวะ
ราเมงปะ
แล้วเป็นราเมงดิ
หั่นเล็กๆแล้วก็
อันนี้หั่นเฉียงเฉียง
เฉียงเนี่ยเหรอ
หั่นเฉียงเฉียงแบบซอยซอยเฉียงเฉียงเหมือนหั่นพริก
อย่างเงี้ยเหรอ เงี้ยปะ
ใช่ เล็ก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 ไป
เล็กไปเหรอ
เล็กไป
ไปไปไป
ประมาณนี้
เป็นแว่นเลยเป็นแว่นเลย
ไม่มันต้องยาวๆเลย
เฮ้ยใหญ่ไปปะเพื่อน
เฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้เลยต้องเป็นอย่างนี้เลย
อ๋องั้นอันนี้ไม่ได้ทิ้งนะ
ไม่เอาอันนี้ทิ้งเลยอันนี้ทิ้งเลยเอาแค่อันนี้พอ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยพี่เอกถนัดซอยเหรอพี่เคยซอยอะไรบ้างอ่ะพี่แบบบอกดิ
ซอยหอมซอยหอมซอย
อ๋อผมก็เคยซอยพี่
ซอยอะไร
ซอยนกคุมลีนกคุมลีข้ามไปเตย
ลีนกลี
เดี๋ยวนะไอ้น้ำซุปนี่มันต้องใส่เกลือไปเลยเปล่าวะ
เกลือนิดนึงไหม
เอางี้ชิมก่อนเพราะผมว่ายังไง
เฮ้ยชิมผงอ๋อเขาเรียกผงอะไรนั่นชื่ออะไรนะทงคัตสึอ๋อไอ
ชิมผงเลย ผง เขามีแบบว่าสำเร็จรูปทุกคนครับผมขออนุญาตนะฮะ
กินเป็นไทยบ้านเลย
เฮ้ยมันออกเป็นรสชาติอยู่แล้ว
แต่ว่าไม่งั้นนะโหเรียบร้อยเลย
มันมีความเค็มแล้วก็
ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว
อ๋อ
อันนี้เทลงไปเลย
สองเดียวจบ
สองเดียวจบนี่กูซื้อรสดีทำไมมันไม่มีอะไร
มึงซื้อกระดูกหมูมาทำไมดีกว่าตอนนี้
ก็อย่าบอกนะนี่มันผสมกระดูกหมูแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันทำมาจากกระดูกหมูอยู่แล้ว
แต่กระดูกหมูมันอาจจะ signature กว่า
ใช่
เยอะกว่า
เออ
เอา เฮ้ย
หมูชูเว้ย
แล้วยังไงแล้วมันอ๋อแล้วมันเอาช่วยไหม
ได้
มาทางไหน
ทาง
นี้เหรอ
ใช่อย่างนี้แหละรัดเลยรัดแบบเงินตายเลยแน่นๆเลย
ได้ป่าวะ
มันจะเป็น
หลุด <laughs> มันต้องม้วนแบบว่าแค่ทบเดียวไม่ต้องม้วนแบบหมดก้อนอ่ะ
หมูมันไม่ค่อยอยู่ทรงนะ ได้แค่นี้วะ
เฮ้ยผมรู้แล้วพี่เอาเชือกวางก่อนเขียงแล้วเอาหมูทับจะได้ไม่ต้องยกหมู
เนื้อมันพยายามปิ อ่ะ
โอเค
อย่าตั้งใจมากนะตั้งใจรัดอยู่นิ้วติดไปในหมูแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
อย่าล้อเล่นล้อเล่นยังโอ้ยโคตรเหมือนเลยอ่ะ
แน่น
โอ้ยโคตรเหมือนเลยบ๊ะจ่างเนี่ย
เฮ้ยเหมือนเนี่ยเด็ดมาก
ร้อน
ร้อนเหรอ นี่นะฮะ
ว้าว
เดือด
ต้มหมูชาชูครับก็เราใส่เกลือไปด้วยนะให้มันมีรสชาติเค็มๆเพราะว่าตอนที่เรากินอ่ะมันรู้สึกแบบเหมือนแบบมีความเค็มอยู่ในหมูด้วยแล้วก็ใส่รสดีไปหน่อย
อันนี้หมักหมู
รอ2 วัน
2 วันกินกันนี่เหี้ย
2 วันผ่านไป
นานไป น้ำต้มเราเริ่มเป็นแบบข้นๆหน่อยนะเพราะว่ามันได้จากการต้มซุปกระดูกหมูไขมันของหมูที่อยู่ในกระดูกก็จะออกมาด้วย กูมีความรู้เลยว่ะ
กูเกิลมาเปล่า
ดู Google มา
เฮ้ยดูได้ไงเขาห้ามดู
ไม่ดูไอ้เนี่ย
ไม่เคยทำมาก่อน
ดูหนังโป๊ Google น่ะกู search แค่หนังโป๊เดียว
เฮ้ยรอตัดออก
เราจะทำส่วนไข่อะไรนะไข่ญี่ปุ่นอ่ะ
อะไรนะสักอย่างเลยแหละจำไม่ได้ละ
เราก็เลยซื้อไข่ยางมะตูมเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสีคล้ายๆกันแต่ว่าสีสันของเขาอ่ะมันจะออกเป็นแนวเป็น
น้ำตาล
น้ำตาล
อ่า
นี่โชยุต้มใส่กับหม้อโชยุแล้วก็ไข่
ให้ไอตัวซอสเนี่ยมันซึมเข้าไปในไข่ถูกต้อง
ใช่
ประมาณนี้
โอ้ ตายห่า
เค็มปีเค็มปี
เฮ้ยโหบอกแบบพิถีพิถันเนี่ย โอ้ยไข่แตกแล้วไข่แตกแล้ว
กล้องไข่ร้าวทำไงวะโอ้เก่งอยู่เนี่ย
ปอกไข่ยังเก่งอ่ะ
กูไม่ผ่านว่ะ
เฮ้ยได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าเนื้อไงเข้าเนื้อข้างในไง
อ๋อซึม
ซึม
โอ้ยขอบคุณที่ช่วยแก้นะ โอ้เย่เทลงไป
ไปเลยนั่นแหละโอ้
พอแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวรอหมูแป๊บหนึ่งรอน้ำซุปหมูก่อนสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำซุปหมูเราจะเปลี่ยนแล้วก็จะเข้มข้นแค่ไหน
อ่า ไป จะหวานไหมจะมีความหวานไหมเออนะไปรอครับ
ใช่ ไป
A few moments later.
ว้า
ได้ไหม
วนี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะทุกคนเฮ้ยน้ำมันออกเป็นสีๆวะ
ใช่นี่มันลอยแล้วเห็นไหมพี่
มันลอยตัวละ
ลอยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ระวังว่าโอ้ฟูฟูโอ้
โอ้
เฮ้ย
นี่หมูชาชูหมูชาชู เอกเฮ้ยได้อยู่อีกชาชูเอก
ไหน
นี่นะ
นี่ เฮ้ยอันนี้มันสามารถใช้แบบว่าไอ้เครื่องปรุงนั้นน่ะ
ใส่ไปเลย
ได้
มันต้องเอาหมูออกก่อน
ไหม
เอาหมูออกก่อนพี่
ใส่พริกใส่มะนาวนะทุกคนครับ
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ยอุ้ยซี่โครงเปื่อยมากเลย อุ้ยอุ้ยโอ้ โอ้ยมันฟงใส่ไหม
อะไรวะผงใส่
บ้านผมมันเรียกมันกระเดิดใส่เอ้ยมันฟงใส่เปื่อยมากเลยเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าบ้านปอนอ่ะเวลาแบบต้มอะไรเปื่อยๆเขาจะใส่ช้อนทั้งบ้านเลยนะพี่
ทำไมวะ
มันเพิ่มความร้อน
ใช่เหรอ
ใช่จริงๆไม่เชื่อเดี๋ยวเนี่ยคนดูให้คนดูเม้นต์มา
คอมเมนต์ด้วยว่าไม่ใช่ไหม
คนอีสานใส่กัน
เคยได้ยินอยู่นะ
เขาใส่ช้อนสั้นด้วยนะจนแบบว่าวันนั้นแม่ว่าเอ้ยทำไมที่บ้านไม่มีช้อนกินข้าวเลยบอกอ๋อผมเอาใส่หม้อไปหมดแล้วครับ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอเลย
เดี๋ยวเอาหมูขึ้นหน่อย
โว้วสุกไหม
สุก
สุกแล้ว
เอาประมาณนี้แหละได้แล้วได้
ได้นะ
ได้อย่างนี้แหละ
แล้วเราต้องเอาหมูมาทำอะไรต่อ
เอาไป
ทาซอส ฮะทาโชยุไงที่มันสีดำๆเพราะว่าเขาใส่โชยุแล้วเขาไปเวฟไปไอ้นี่
ต้องเวฟต่อด้วยเหรอ
ใช่ ชาชูมันคือหมูที่ต้มเสร็จแล้วเอาไป burn ต่อพี่
เอา burn ต่อ
ใช่
โอเคให้เข้าเนื้อ
ได้พี่
โอเคเอา
ระวังร้อน
ประมาณนี้
ราดเลย
แล้วก็ราดเลย
แล้วเชือกเอาออกไหมยังเนาะ
ยังเชือกจะเอาออกตอนสุดท้ายเลย
โอเคโอเคได้
นี่เลย
เนี่ยแหละรสเค็มเนี่ยแหละกูว่ามาจากตรงเนี้ย คือรสเค็ม
โอเคเข้าเตาอบตอน สัก150
โอเค
เราดูเต็มกลายเป็นหมูกรอบแล้ววัน
งั้นระหว่างนี้เราต้มเส้นรอได้นะ
โอเค
เอาเส้นราเมงเลยเอากี่อันดีวะสองก้อนไป
เอาสองก้อนเลย ใส่ไปเลยสองก้อน มีเท่าไหร่ใส่ไปหมด
เอาครึ่งนึงก่อนไหม
ครึ่งนึงกันมันอืดไป
มันเหมือนบะหมี่ป่ะ
บะหมี่
บะหมี่เกี๊ยว
เกี๊ยวเหมือนเส้นบะหมี่เลย ประมาณนี้ได้ไหม
ได้
ว้าว หมูชาชูของเรา
ชาชูได้ไหม
นี่โอ้ยได้อยู่
ว้าว
เฮ้ยสีได้อยู่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่
เฮ้ยชาชูอยู่นะ
เดี๋ยวหั่นให้เป็นชาชูเลย
นะใกล้จะได้กินแล้วครับ
เฮ้ยนี่ทำให้แล้ว
ใครทำให้เนี่ยโอ้
ต้องทำให้แล้วเดี๋ยวเหลือวางหมูอย่างเดียว
ทรงได้เนี่ย
ทรงคล้ายๆกันนะ
ไอ้บะหมี่ชายเตี๋ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
เล่นชาชู
ชาชู
เอาว่ากล้องของที่นู่นมี2ชิ้นอ่ะ
2ชิ้นเราเอา5ชิ้น
5ชิ้นเอาของเบิ่ม อุ้ยโอ้โหโคตรใหญ่อ่ะ
อย่างนี้เลยนะ
อุ้ยคือแบบกินแบบชิ้นเดียวอิ่มอ่ะ เอาเรื่องนะฮะทำได้นะครับทุกคน
เดี๋ยวรสชาติต้องดู
รสชาติดูอีกทีว่ากินได้หรือเปล่า
จัดวางครับ
ไปอุ้ยไปวางบนจานสิ วางบนจานสิเฮ้ย
อุ้ยราเมงวะเอ้
ได้
ราเมงของเราครับได้แล้ว
เฮ้ยไข่อย่างหนึ่งก้อง ขาดไข่
ว่าไอ้เหี้ยว่าหา signature ไม่ได้เนี่ย
เตรียมไข่ไว้แต่ไข่มันล้าวนิดนึงว่ะ
ล้าวไม่เป็นไร โอ้ยเอามา2ฟองเลย2ฟอง
ใส่ไปเลย2ฟอง
ขออนุญาตขอใช้มือเลย โจ๊กราเมงครับ
ราเมงครับผมเรียบร้อยนะฮะไปลองชิมกันดีกว่า
เสร็จแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูขอดูรูปที่มึงถ่ายมาหน่อยดิ
เดี๋ยวกูขึ้นรูปตรงนี้ให้
เหมือนไหมอ่ะทุกคนว่าเหมือนไหมให้เต็ม10อ่ะให้กี่คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนน
ประมาณ8
เฮ้ยทำไมวะ
เพราะสีไข่ไม่เหมือน
มันต้องเป็นไข่เป็ดป่าวะ
มันไข่มัน
ไข่เป็ดหรือเปล่า
ไข่มันแน่นกว่านี้แต่ว่าทรงดีนะ
มาดูรสชาติกันขอลองชิมน้ำก่อนแล้วกัน
ชิมน้ำ feeling เป็นไง
เหมือนราเมง
ไม่เหมือนของเขาหรือเปล่า
เฮ้ยมึงชิมก่อนนะ
ลองชิมหน่อย
กูก็กินเยอะอยู่นะไอ้เหี้ยที่ร้านไอ้ราเมงร้านนั้น
เฮ้ยอร่อยอยู่
มันอร่อยแต่มัน
แต่เค็ม
มันเค็มไปนิดนึง
เค็มนิดนึง
แต่มันกลมกล่อมไหม
กูชอบนะมันมีความหวานเค็มอ่ะ
มันเหมือนต้มจืด
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้
ได้อยู่แปลว่า
ดีอยู่แปลว่าไม่ดี
แปลว่าได้ดีได้ แต่ของเขามันจะข้นกว่า
แต่ว่ารสชาติมันของมันก็กลมกล่อมเหมือนกัน
แล้วลองเส้นดีกว่าเส้นที่
เขา
อยู่กับน้ำซุปกระดูกหมู
เค็มๆหน่อยแต่ว่าไม่น่าเค็มแล้วล่ะเป็นไง มีความเป็นเส้นนะ เฮ้ยอร่อยนะ
กูไม่ได้อวยนะเว้ยเอาทุกคน
จริงๆไหมเนี่ย
กูไม่ได้อวยกูชอบกล้องชอบแบบนี้นะลองกินดูลองกิน ความชอบอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่า มันได้นะ
เส้นนุ่ม
หมูมันได้
เอ็ก signature เอก
อันนี้คือหมูนะฮะ
มาคนละเส้นมา
เขาเรียกว่าหมูอะไรนะ
หมูคาราบุตะ
ใช่หมูชาชู
หมูชาชู ลองดู
นะ
เอกอะไรอ่ะ
โอเค
บับเขาให้ เฮ้ยมันเป็นไงวะ
ย่อย ย่อย
ของเราเป็นไงบ้างเพื่อน
เฮ้ยหมูมันมีรสชาติเพื่อน
อ่ะลองดู
ไอ้ก้อนลองกิน โอ้แต่ชิ้นแบบว่าหมูเต็มคำนะฮะได้นะเว้ยอ่ะกูว่าได้อ่ะอ่ะได้อ่ะ
มันอาจจะไม่เหมือนจะชูแต่แม่งอร่อย
อ่ะอีก
แบบหนึ่งอ่ะโอเคหมูต้มน้ำปลา
ถามว่ารสชาติไม่ได้เหมือนเขาแต่มันอีกรสชาติหนึ่ง
ขอไข่ก่อนเลยเนี่ย
อร่อยเข้าไหม
มีความเป็นโชยุ นะ มันไม่ได้สุกมากแต่ว่ากินได้
แต่ไข่มันจะนิ่มกว่า
ลองให้ทีมงานลองชิมดู
เดี๋ยวให้ปอนนะปอนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน
ลองดู
ชิมอาหารญี่ปุ่นนะ
ผมเนี่ยกินราเมงมาไม่รู้กี่ปีแล้วที่ถ้าร้านประจำผมมาชื่อร้านอะไรนะไอ้ชายชายสักอย่างเลย
บะหมี่ชายสี่เกี๊ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
ตีนเข้ามาแม่
อ่ะเอาเส้นก่อนนะเส้นก่อน
ลองชิม
แบบไม่ต้องอวยนะแบบขอตรงๆเลยเว้ยตรงๆเลยเว้ยเฮียเพราะว่าคนดูต้องการแบบว่า
ความเรียว
ความเรียว
ให้น้องชิม ลองเส้น
คือเส้นมันคือมันไม่ใช่ราเมงจ๋าแต่มันอร่อยอีกแบบนึงเว้ยมันนุ่ม
เส้นมันเละไป
ใช่เหรอ
ใช่
แต่ว่ามันกินอร่อยมันกินง่ายเลย
พี่ต้องมาม่าอืดแน่เลย
ถือรองเท้ารอเลยนะปอนพูดดีนะ
มึงพูดไอ้
เส้นเนี่ยมีความกลมกล่อม
ไม่เอาความจริง
ความจริง
เส้นมันนิ่มไปมันเละไปเพราะว่าราเมงอ่ะมันจะมีความแบบว่ากรุบกรุบราเมงอ่ะที่ราเมงเขาจะต้มเหมือนกับเส้นสปาเกตตี้อ่ะ
เด้งหน่อย
เด้งแข็งๆนิดนึง
แต่เนี้ยมันเละไป
แต่ก็กินง่าย
แต่กูอาจจะอีกสไตล์นึงไง
อ๋อ
ตบกูทำไมอ่ะ
ผมผิดอะไรอ่ะผมผิดอะไร
มึงไม่อวยกูเลยอ่ะแบบไม่ต้องอวยนะแบบขอตรงๆเลยเว้ย
อันนี้อาจจะเป็นหมูเนี่ย
อ๋อ
หมูอาจจะอร่อย
อ๋อเดี๋ยวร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 อ
เอาลองกินหมู
เอาหมูเอาหมูอันหมูเนี่ย
ในอุดมคติเราหมูชาชูเป็นประมาณไหน
มึงบอกว่าหมูต้มน้ำไอ้สัตว์มึงโดนกูต่อย
เอามึงพูดก่อนมึงพูดก่อนก่อน
มันต้องบางๆ
บางๆก็ไม่อิ่มไปดิ
ไม่เคยแต่นึกว่าหมูต้มน้ำปลา
ไอ้สัตว์
เอาลอง
ลองรสชาติก่อน ลองรสชาติลองรสชาติดู
เหนียวราเมงอ่ะยาราเมงอ่ะมันคือราเมง
เฮ้ยจริงเหรอ
มันอาจจะแบบไม่เหมือนชาชูแต่มันอร่อยอีกแบบหนึ่งเว้ย
อย่าตัดสินที่ภายนอก
ผมว่าหมักให้ซอสมันเข้าหมูหน่อยให้หมูแบบมันมีความเกรียมๆแห้งๆกว่านี้หน่อย มันดี
แล้วบางกว่านี้ไหม
เฮ้ยบูลลี่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้หมูมันบางกว่า
อ๋อใช่ต้องหมูต้องบางกว่านี้ต้องกินบางกว่านี้
แต่บางมันไม่อร่อยมันไม่เต็มคำมันไม่สะใจ
เฮ้ยบูลลี่เหรอเฮ้ย
หมูไอ้เหี้ย
เฮ้ยถือว่าภาพรวมอร่อยอ้าวแล้วไข่ผมไปไหนอะ
กูกินไปหมดแล้วสองฟอง
อีกฟองอีกฟอง
เต็ม 10ให้กี่คะแนนเอาหน้าตาก่อน
มึงจะเป็นตัวแทนของคนดูอ่ะว่ามึงให้คะแนน
หน้าตาให้8เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
แค่มีแบบหมูว่าหนาไปรสชาติให้สูงเอ้ย ไม่ได้
สองข้างเลยที่อะไรนะ
ให้7
ทำไมถึงแค่7อ่ะทำไมถึงแค่7
ที่ผมกินมา
รสชาติ
น้ำซุปมันมีความครีมมี่มากเลย
มันต้องมีความเป็นนม
ใช่มันจะเหมือนนม
ต้องอะไรจะใส่คาร์เนชั่นอ่ะ
เหมือนไอ้กูใส่คาร์เนชั่น
ไม่ใช่นม
นมข้นหวานนี่กูไม่ได้ทำชานม
เอาเหรอ
แต่จริงๆไม่ต้องใส่ไหม
ไม่รู้ว่ะพี่นะ
อันนี้ใครทำเป็นนะครับคนดูครับช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าตกลงคือมันใส่หรือไม่ใส่
คอมเมนต์
EP หน้านะครับอยากให้เรา EP หน้านะอยากให้เราแบบทำเมนูอะไรนะอาหารเหนืออาหารใต้อีสานมาได้หมด
ได้
คอมเมนต์มา
ต่างประเทศได้หมด
นะขอยากกว่านี้หน่อยเพราะว่าเราทำได้อะ
อันนี้คือพูดตรงๆนะคือเราสองคนไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ
ไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ต
ไม่ได้เปิดสูตรอะไรดูเลย
ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะโอเค
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผมบ๊ายบาย ตกลงอร่อยนะ
อร่อยให้7 2 ปอย
<laughs>